สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับมื้อนี้พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินจุ๊ปลาเพี้ยโขงครับพี่น้อง จุปลาเพี้ยโขงเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อคั่นบักนาวมาเรียบร้อยเนี่ยเบิ่งคือจังมันสุกนี่เอาบังให้พี่น้องเบิ่งคือจังมันสุกนะครับคั่นใส่บักนาวใส่กับเกลือนะครับคือจังว่าเฮ็ดให้มันสำลานะครับฆ่าฆ่าพยาธิจริงๆแล้วกะซ้ำว่าดิบเนาะพี่น้องเนาะใส่กับแจ่วขี้เพี้ยบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนะครับฟ้าว <laughs> เอาเฒ่าพ่อเพิ่นเฮ็ดให้กับต้มต้มอันส่วนที่เหลือนะครับแล้วก็แกล้มผักเบิ่งผักอีเลิศครับพี่น้องผักกระโดนใหม่ๆโอ้ฝนตกห่ำมึงเด้อฝน <laughs> ฝนตกครับมื้อนี้ฝนตกห่ำกับผักกอกพี่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะยอดงามๆมึงเด้อพี่น้องงามคักกับบางมาละเอ้ามาแซ่บๆนำบ่าวท้าวครับมื้อนี้เออเขาสิอุ่นๆแต่แซ่บคักแล้วนี่มาเด้อพี่น้องเด้อโอ้นี่นะครับจุจุปลาเพี้ยปลาอีกำนี่เขาจุปลาครับ สูตรบ้านบ่าวท้าวบ่เขาท่าขมอำลำเลยอืมอืมเบิ่งสดสดแจ่วแฮมอืมลืมเป่าเอาไว้ฮ้อนฮ้อนบ้าเขาท่าพี่น้องเขาท่านี่อืมจวดครับเอาติ๊บเข่าไปข้างล่างพี่น้องติ๊บเบิ่งไงนะ <laughs> เขายังอุ่นๆอยู่เบิ่งก่อนนะอืมอืมคันบ่กัดใส่น้ำมันก็จักจั่งใดพี่น้องอืมขึ้นดังหินๆ <laughs> ต้องกัดใส่น้ำอืมเสียงกบ โอ้ บ่าวท้าวสิจามอีกแล้ว <coughs> โอ้ ขอโทษขออภัยครับพี่น้อง <laughs> จาม เป็นหวัดเป็นไอบ่คือสิเป็นหยัง โอ้ย อุ่นฮ้อน จักสิว่าอุ่นจักสิว่าฮ้อน โอ้ยคักคัก พู้นน่ะยอดกอกก็ได้ นี่ มึง เอาแบบห่อ เอาแบบห่อจักหน่อยก่อนพี่น้อง <coughs> ใส่เบิดซุผักเลย นี่ กอกใส่น้ำ ยุบเนื้อปลาใส่ นี่พี่น้องพันเมียง เดี๋ยวพริกจังกัดใส่ทีหลัง โอ้ยโอ้ย นี่ เฮ็ดเป็นจวกตุ้ยเลย อืม อืม คักพี่น้อง อืม เอาเอา บีบ เอาขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละมันแสบเนาะ มา อืม อืม <coughs> ขอโทษครับพี่น้อง โอ้แต่ว่าเผ็ดมาโหลดได้ครับ หูน้ำตามาโหลด พี่น้อง กินได้จนเบิด กำลังพอดี เหมือน <coughs> เหมือนใส่กับ ก้อยกุ้งเขาทายด้วยพี่น้อง เดี๋ยวเด้อพี่น้องเด้อขออนุญาตเคลียร์ก่อน <coughs> บดจุเนื้อจุปลาแทน จุปลาแทนพี่น้อง จุปลา อืมก็คือกันนะพี่น้อง <laughs> อืม อืม พี่น้องที่ <coughs> ที่เคยกินนะครับสิ สิฮู้รสชาติสิคุ้นรสชาตินะครับว่า มันเป็นจั่งใดจุปลา อันนี้เป็นปลาโขงซ้ำพี่น้อง ก็แบบ แซ่บเลยนะ ถามว่าคาวบ่ก็บ่คาวครับพี่น้อง พอดีพอดีกิน ยอดกอกอะไร ก็อ่อนส่วน งาม เบิ่ง เอาเนื้อมัน แซ่บพี่น้องแซ่บ <laughs> แซ่บคัก นี่ เบิ่ง ปลาเพี้ยปลาอีกำนี่ ถ้าก้อยนี่มันต้องมี น้ำต้มซดนำครับมันจั่งรองคอดี โอ้ ก้อยหรือว่า จุถ้าซอยมันมีน้ำอยู่แล้ว โอ้ เผ็ด เผ็ดบักพริกหน่วยแล้วพี่น้อง เริ่ม <coughs> เริ่มอยู่เริ่มอยู่ โอ้พริกถ้วยบักใหญ่ บรรยากาศก่อนหน้านี้ฝนตกพี่น้อง ฝนตกทรงสิริน <laughs> แต่ว่าแต่ว่าบ่ริน พอดีแดดออก อืมน้ำมันมัน ซดแจ่วใส่น้ำต้มกันเนาะ อืมขมอำลำเลย ขมขี้ปลา ขมดีครับ ตัวใหญ่เติบเลยพี่น้อง ขาง อื้อ อื้อ พู้นนะ ไปกินอยู่ของน้ำจัง <coughs> แบบว่า ซอยต้มแบบบ่ได้มีเครื่องครบเลยครับเอาแบบ <laughs> ธรรมดาธรรมดาโอ้แซ่บคัก เบิ่ง เอาหมดก่อน เสียดายพี่น้องหายากๆเลย อืม ซดใส่กับ ซดใส่กับแจ่วขิง อืม ขมอำลำลงไปเลย ใส่กับผักนั่นมาให้ด้วย ผักกระโดนแก่กำลังพอดีมัน <laughs> เบิ่งจักคำ เอียงถ้วยเอียงถ้วย ใส่เข้าไป อืม เดี๋ยวยังใจกัน <laughs> ว่าเลยซดแกล้มแต่น้ำพี่น้อง โอ้ อืม โอ้ ฮ้องออดออด <laughs> โอ้ พู้นน่ะพี่น้องเอ้ย ฮ้ายคักหลาย เอา เรียบร้อยพี่น้อง แซ่บๆนะครับแซ่บๆโดนๆกินเทื่อนะครับใส่กับ แจ่วขี้ปลาเบิ่งพุ่น <laughs> เกือบเบิดพี่น้องนี่ซด ซดกับน้ำต้มนะครับ แบบแบบดิบบ่แม่นแบบดิบแบบสำลานะครับเอาไปคั้น เอาเนื้อปลานี่ครับที่เฮาหั่นหั่นหั่นคือกันกับเขาเฮ็ดชูชินะครับหั่น หั่นแล้วเอาไปคั้นกับเกลือใส่กับบักนาวนะครับหรือหรือสิเอาไปคั้นใส่กับมดแดงก็ได้นะครับมันสิเป็นเหิมๆนะครับเหมือนกับเฮาไปแช่โซดานะครับคล้ายๆกันแต่ว่าสูตร สูตรบ่าวท้าวนะครับสูตรพ่อพ่อบ่าวท้าวเพิ่นเฮ็ดให้นะครับก็คือเอาคั้นกับบักนาวบ่ซั่นกับมดแดงนะครับแซ่บๆจุ เป็นจุนะครับจุกับแจ่วขี้เพี้ยปลาเพี้ยจุกับแจ่วขี้เพี้ยนะครับแซ่บๆนะครับเอ้าฝากพี่ตอนน้อง คือเก่านะครับ ดนๆกินเทื่อนึงนะครับปลาโขงกินแบบ กินแบบอันไทของเพิ่นกิน <laughs> กินแบบไทของเพิ่นกินนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับฝากคือเก่าครับมักกะไลถูกใจกะแชร์บ่าวท้าวหน่อยนะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ